สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านเป็นหนังสือที่ดีมากเลยเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ชื่อหนังสือคือพระบรมราชาประทัศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหนังสือเล่มนี้นะครับมีขนาดความกว้างถ้าวัดเป็นนิ้วก็ได้เต็มประมาณ8นิ้วครึ่ง ในด้านความสูงความยาวตรงนี้ก็จะถ้าคิดเป็นนิ้วก็จะได้สิบเอดนิ้วเต็มนะครับความหนาของหนังสือก็จะมีทั้งหมดสองสี่สิบหน้านี่หน้าปกนะครับเปิดมาหน้าแรกเลยเขียนว่าหนังสือที่ระลึกงานเปิดพระบรมราชประทัศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มูลนิธิพระบรมราชานุสรพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์กรมศิลปากรและบริษัทโรงพิมพ์ไทยวัฒนาพันธุ์ิจำกัดจัดพิมพ์เนื่องในว่าโรกาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงเปิด พระบรมราชาประทศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว28กันยายน2537เปิดใหม่หน้าหนึ่งก็จะเขียนว่าหนังสือที่ระลึกงานเปิดพระบรมราชาประทศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเลขหมู่หนังสือมีคณะที่ปรึกษาบรรณาธิการข้อมูลอื่นๆนะครับ เปิดมาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นอาศิรวาสพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งประพันธ์โดยหม่อมหลวงปิดมาลากุลและมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อไปก็จะเป็นพระบรมฉายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ิพลดุลยเดชมีอาศิรวาส มีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิตนะครับแล้วก็ในขณะนั้นพระยศสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชชูมานที่ผมบันทึกเทปนี้คือเดือนพฤษภาคมต้นเดือนของปีพุทธศักราช5 6 5พระองค์ก็เป็นรัชกาลที่10แล้วต่อไปก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าพระกินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัลราชสุดา สิริโสภาพันวดีพระชาชธิดาพระองค์เดียวในรชัชกาลที่6ในหน้าคำปรารบซึ่งเขียนโดยนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็ได้กล่าวถึงที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์พระบรมรูปหุ่นขี้พึ่งพระบรมราชประทัศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีการจัดทำเป็น พระบรมรูปคุณขี้พึ่งที่อาคารหอวชิราพุทธานุสรชั้นสามรวม12ห้องในหน้ากิจกรรมประกาศก็ได้กล่าวถึงการที่โรงพิมพ์ไทยวัฒนาพานนันธุ์ิตจำกัดได้จัดพิมพ์หนังสือที่ระลึกในพิธีเปิดพระบรมราชประทัศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจำนวนสามพันเล่มโดยไม่คิดมูลค่ากิจกรรมประกาศนี้ก็เขียนโดย หม่อมหลวงปิน่นมาลากุลรองประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปรัม์ในส่วนแรกของหนังสือเล่มน,นี้ก็จะเป็นพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่พระราชสมพบค่อนข้างละเอียดมากทีเดียวนะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระบรมราชาประทัศนีซึ่งได้จัดทาเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งจํานวน12ห้องซึ่งในการสร้างพิพิธภัณฑ์พระราชกรณียกิจซึ่งสร้างเป็น12ห้องก็มีดังนี้นะครับชื่อห้องสวยราชสมบัติ ทัดเทียมประเทศอารยะนำชัยชนะสู่สยามความเป็นไทยรำลึกซ้อมสู้ศึกศัตรูให้สู้และอดทนอบรมคนแต่ยาว์วัยปลูกฝังนิสัยโดยการสอนให้ละครช่วยอบรมเกิดอุดมศึกษาทดลองประชาธิปไตยและทรงนำไทยให้รุ่งเรือง หนังสือเล่มนี้มีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับในหน้า48นี้กล่าวถึงการนำชมพระบรมราชาประทัศนีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัผมก็จะเปิดค่อนข้างเร็วเป็นการสรุปไปก่อนหนังสือเล่มนี้นะครับนี้่งเช่นห้องที่หนึ่งสเสวยร,ราชสมบัติจะเป็นภาพนี้แล้วก็มีรายละเอียดบอกไว้ ห้องที่สองทัดเทียมประเทศอารยะนะครับก็จะเป็นภาพนี้ห้องที่สามนำชัยชนะสู่สยามห้องที่สี่ความเป็นไทยรำลึกห้องที่ห้าซ้อมสู้ศึกศัตรูห้องที่หกให้สู้และอดทนห้องที่เจ็ดอบรมคนแต่ยาวไว ห้องที่8ปลูกฝังนิสัยโดยการสอนห้องที่9ให้ละครช่วยอบรมห้องที่10เกิดอุดมศึกษาห้องที่11ทดลองประชาธิปไตยห้องที่12ทรงนำไทยให้รุ่งเรืองนี่ก็เป็นภาพนะครับ ในส่วนถัดไปของหนังสือเล่มนี้ก็จะได้นำเรื่องของพิพิธกิติตพันธ์รังสรรค์นในรัชสมัยมานำเสนอไว้นะครับก็คือมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็มีรายละเอียดบอกด้วยว่าของชิ้นนี้สิ่งนี้คืออะไร มีรายละเอียดที่มาที่ไปอย่างไรนะครับก็ค่อนข้างมากทีเดียวก็เหมือนกับเราได้ไปชมพิพิธภัณฑ์นั่นเองซึ่งผมคิดว่า,าในโอกาสต่อไปผมก็จะได้นำเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้แหละมาทำเป็นวิดีโอคลิปย่อยๆออกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสที่จะเห็นนะครับเพราะว่าก็ไม่ทราบว่าจะได้ ไปชมกันอีกเมื่อไหร่นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นบรรณานุกรมแล้วก็ส่วนท้ายสุดก็คือผู้มีอุปการะคุณต่างๆนะครับก็หนังสือเล่มนี้มีคุณค่ามากคิดว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิปย่อยออกมาคือน,นี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อหลายปีมานี้ผมก็ได้มีโอกาสไปที่หอวชิราภูธานุสรแล้วก็ไปติดตามดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรในช่วงนั้นก็มีการปิดซ่อมนะครับก็ไม่สามารถจะขึ้นไปชมได้เดี๋ยวนี้ไม่ทราบเป็นอย่างไรนะครับใครทราบก็บอกกันมาและอย่างหนึ่งก็เชื่อว่า คนส่วนใหญ่โอกาสที่จะได้ไปดูก็คงจะยากนะครับเพราะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์มากขึ้นอย่างที่ผมบอกแล้วผมจะได้นำเรื่องราวมาทำเป็นคลิปย่อยๆเป็นตอนย่อยออกมาอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็จะเลือกในส่วนที่เห็นว่าสำคัญและมีประโยชน์มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ ในท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางหอวชิราวุธานุสอนนะครับที่ได้จัดทําหนังสือดีๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วผมก็คิดว่าคงจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้เผยแพร่พระกิติคุณของล้นเกล้าวรัชกาลที่6ให้เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปและแพร่หลายยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับในเยาวชนรุ่นหลังๆซึ่งบางท่านอาจจะไม่ได้มีโอกาสทราบ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ